สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่หมอบลดูดวงมาแล้ว ถามมาตอบไปนะคะ มีใครรออยู่หรือเปล่าเอ่ยนะคะ ก็รอกันไม่นานค่ะนะคะ แม่หมอบลดูดวงจะปล่อยคลิปออกมานะทุกวันนะคะ หรือไม่ก็วันเว้นวันนะคะ วันนี้จะขอดูดวงคุณนิดนะคะ ซึ่งได้ดูไว้เมื่อวานนี้นะคะ อันนี้ได้ส่งเมสเสจไปให้แล้วนะคะ ว่าเป็นยังไง คุณนิดจะเป็นคนที่ใน เกิดเดือนสิงหาพอดีนะคะ เกิดเดือนสิงหาพอดีซึ่งผ่านวันเกิดไปไม่กี่วันนี้เองนะคะ ซึ่งพอเดือนสิงหานี้คุณนิดเนี่ยดวงชะตาจะเข้า เอ่อเรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานเรื่องเรื่องการเรียนรู้อะไรใหม่ๆได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ได้รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่เกี่ยวกับเชิงวิชาการนะคะ จะได้ทำอะไรนะคะ เปลี่ยนแปลงตัวเองมีความสุขพึงพอใจในสิ่งที่เป็นที่ทำเหมือนว่าเลือกคิด เลือก ทางตัวเองถูกมีความภูมิใจตัวเองอย่างนี้นะคะ ปีนี้มีความคิดเช่นนี้แล้วก็ยังมีไปเรื่อยๆนะคะ มีความวิคิดวิเคราะห์ ปีนี้จะวิเคราะห์ตัวเองได้มากยิ่งขึ้น สุขุมมากขึ้นนะคะคนนี้นะคะโอเคนะคะ ในเรื่องการงานได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่นะคะ ที่อายุมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายนะคะ ในเรื่องสุขภาพนะคะคนนี้จะเกี่ยวข้องกับการทำงานนะคะ เกี่ยวข้องกับทำงานเช่นทำงานมากไปนะคะคร่ำเคร่งมากไปจริงจังกับมันมากไปนะคะทำให้ปวดเหตุ <laughs> ปวดหัวบ่อยๆอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ผ่อนคลายตัวเองบ้างนะคะ เรื่องการเงิน การเงินได้จากการได้จาก ทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างนะคะ ได้รับการแบ่งสรรปันส่วนหรือคอมมิชชั่นนะคะ หรือทำงานเกี่ยวกับความสวยความงามได้นะคะ เกี่ยวกับความสมบูรณ์แบบนะคะ สมบูรณ์แบบนั้นนั่นหมายถึงว่าอาจจะหมายถึงการตกแต่งบ้านนะคะ การ แฟชั่นนะคะ เกี่ยวกับ สุขภาพนะคะ อันนี้ได้เลยนะคะ นอกจากนั้นปีนี้คุณนิดยังไปได้เรื่อยๆนะคะ ก็ เนื่องจากเป็นการเริ่มปีใหม่ ก็ มีเริ่มอะไรใหม่ๆไปแล้วได้ทำนายคุณนิดแล้ว ถือว่าตัวเลขในการดวงของปีนี้คุณนิดโอเค ลงตัวในหลายๆจุดนะคะ หลายคนจะบอกว่าไอ้ปีนี้ไม่โอเค แต่คุณนิดรู้สึกตัวเองว่าปีนี้คุณนิดโอเคนะคะ ก็สู้ๆนะคะ เอ่อ วันนี้ ก็จะทำนาย ดวงของ วันคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ขอเกิดทำนายไปก่อนเลย ส่วนดวงใครดวงมันเป็นยังไงก็เป็นอีก อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับผู้ที่จะดูดวงเข้ามานะคะ อันนั้นเป็นดวงใครดวงมันไม่เฉพาะเกิดวันเสาร์แต่นี่เป็นภาพรวมของคนเกิดวันเสาร์นะคะ คนเกิดวันเสาร์เป็นยังไงบ้าง คนเกิดวันเสาร์เป็นคนที่มีใจนะคะ เข้มแข็งนะคะ เป็นคนดวงแข็งมุ่งมั่นอดทน บิ้วตัวเองพอสมควรนะคะ มักจะทะเยอทะยานมักใหญ่ไฟสูงนะคะ มักจะชิงดีชิงเด่นนะคะ แข่งกับตัวเองแข่งกับเพื่อนฝูง นะคะ ก็ตัวนี้สำคัญ จะทำงานร่วมกับคนอื่นยากๆนะคะ เนื่องจากมีความเป็นตัวตนสูงนะคะ มีความคิดเป็นของตัวเองเช่นนี้ ก็ส่วนมาก คนที่เกิดวันเสาร์จะเป็นลักษณะเป็นผู้นำนะคะ เป็นคนที่ออกคำสั่งมากกว่าจะรับคำสั่งนะหรือเป็นคนที่เสนอแนะแนะนำคนอื่น แต่จะใจร้อนไปนิดนึงนะคะ ก็ใจเย็นๆ อันนี้เป็นภาพรวมคนเกิดวันเสาร์นะอืม ก็ วันนี้นะคะก็ได้ รับการสอบถามในเรื่องของ ไพ่ยิปซีนะคะ ที่แม่หมอบลดูอยู่แล้ว ก็น้องก็ได้ถามเข้ามาในเรื่องของไพ่ยิปซีนี้ว่าเมื่อ เอ่อ กำลังทำไอ้ตัวนี้อยู่นะคะ จะดีไหมอืม นะคะ เอ่อคุณเขาก็ได้อธิษฐานแล้วก็หยิบไพ่ตัวนี้มานะคะ นะคะ อ่ะนะคะ ดีไหม ทายคุณไปว่า ในเรื่องที่กำลังทำอยู่นี้นะคะเกี่ยวกับมันเกี่ยวข้องกับ อะไรบ้างนะคะอันนี้ได้เกริ่นไปก่อนซึ่งเจ้าตัวยังไม่บอกว่าอะไรนะ บอกว่าถ้าเป็นเรื่องของความรักบอกว่ากำลังจะสมบูรณ์กำลังจะลงตัวพูดคุยกันรู้เรื่องอาจจะมีข่าวดีเร็วๆนี้หรือเกริ่นพูดถึงในเรื่องดีๆที่จะมีร่วมกันถ้าเป็นเรื่องของการซื้อข้าวซื้อของ นะคะหรือซื้อของสิ่งใหญ่ๆตัดสินใจต่างๆนะคะจะมีความสมบูรณ์แบบสำเร็จยิ่งขึ้นนะคะ มีความคิดอยากจะตกแต่งบ้านช่องห้องหอให้มันดีขึ้นมีความคิดอยากจะทำออย่างเช่นมีบ้านก็อยากจะแต่งบ้านให้มันสมบูรณ์แบบนะคะเป็นเช่นนี้แต่มีความสำเร็จมากขึ้นก็ทำนายไปพอดีน้องเขาก็พูดบอกมาว่าอ๋อค่ะกำลังคิดจะนะคะ ทำบ้านนะคะก็ไม่แน่ใจว่าทำแล้วจะสำเร็จไหมก็เลยบอกดอกน้องว่าจะสำเร็จจริงๆก็ น้องมีเกริ่นในการทำไว้ก่อนแล้วใช่ไหมมีทำไว้ก่อนแล้วใช่ไหมน้องว่าทำไปแล้วจะสำเร็จไหมก็น้องทำไปแล้วเลยอีกนิดนึงจะสำเร็จแล้วค่ะแล้วก็บอกว่ากำลังพูดถึงถึงการแต่งงานก็เลยบอกว่าอ้าวค่ะก็สำเร็จนะอืมน้องก็บอกว่าเออก็จะเอา เอาฤกษ์ชัยไปดูกันแล้วอันนั้นก็คุณพ่อคุณแม่ทำให้ได้แล้วก็ยินดีด้วยนะคะ นะน้องอีกท่านหนึ่งนะคะ ถามถึงเรื่องการเงินจริงๆคนที่สอบถามเข้ามานี่ถามเรื่องการเงินเยอะมากนะคะอันดับต้นๆของคำถามเลยนะคะน้องคนนี้ถามถึงเรื่องการเงินนะคะเพราะว่า กำลังพูดถึงเรื่องการเงินนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ น้องหยิบตัวนี้ขึ้นมานะคะ ก็ เรื่องการเงินที่พูดถึงนี้นะคะถ้าเราได้ติดต่อกับการเงินนะคะ ก็ จะได้แต่ได้ไม่มากนะคะถ้าพูดถึงเรื่องการเก็บเงินของตัวเองนะคะปีนี้เป็นปีที่เก็บเงินได้ ยากๆนะคะต้องกระเม็ดกระแมขี้เหนียวนะคะการใช้จ่ายต้อง เขาเรียกว่าไงมีเหตุมีผลนะคะ ให้มากขึ้นนะคะจะใช้จ่ายไม่เหมือนเดิมนะคะถ้าเรื่องของ เอ่อการติดตามหนี้สิน นะคะหรือเราจะเป็นหนี้คนอื่นจะให้คนอื่นได้ไหมก็อาจจะไม่เต็มร้อยอาจจะมีการเจรจามากขึ้นถ้าคนอื่นเป็นหนี้สินกับเราเราก็จะได้จากเขาน้อยๆนะคะ จะได้จากเขาน้อยๆไม่เต็มไม่เต็มหน่วยเช่นเดียวกันเพราะงั้นถามว่า หยิบไพ่ตัวนี้ขึ้นมาเรื่องการเงินดีไหมดีดีปานกลางนะคะไม่ถึงกับเสียนะที่พูดหนึ่งไม่ถึงกับเสียนะคะไม่ถึงกับเสียยังไปได้อยู่เรื่อยๆแต่อาจจะไม่เต็มร้อยในบางเรื่องเท่านั้นเองนะคะ ทีนี้ก็จะพูดถึงน้องคนหนึ่งถามมาอีกนะคะ อ่า บอกว่าจะไป ทำอันนี้นะคะจะดีหรือไม่นะคะ นะอ่า น้องหยิบตัวนี้ขึ้นมานะคะ อืม ทำอันนี้จะดีหรือไม่ นะคะเมื่อน้องหยิบตัวนี้ขึ้นมานะคะในสิ่งที่คิดทำนั้นบอกว่าข้อเสนอของน้องนี่อาจจะไม่ดียังไม่ถูกใจของผู้หลักผู้ใหญ่หรือเพื่อนร่วมงานนะคะยังไม่โปรเจกต์นี้ไม่ผ่านนะคะมีเกณฑ์ขัดแย้งเยอะนะคะด้วยตัวเราเองก็ต้องรับฟังคนอื่นเขาเพราะฉะนั้น ยังไม่ค่ะยังไม่สำเร็จถามว่าสำเร็จไหมยังไม่สำเร็จค่ะ นะคะก็ต้องทำโปรเจกต์ใหม่ไปเรื่อยๆนะคะยังไงก็ แนะนำให้ดูวันเดือนปีเกิดนะคะจากสมบูรณ์แบบมากกว่านะคะอันนี้ก็ดู คร่าวๆที่น้องถามมานะคะ แล้วก็จริงๆในเรื่องที่น้องถามมาก็บอกน้องไปแล้วนะคะแต่เนื่องจากไพ่ยิปซีมันดูเป็นระยะสั้นนะคะถ้ามีเรื่องปัญหาอย่างไรก็ถามแม่หมอบลดูดวงมาอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ก็จะขอทำนายวัน คนที่เกิดวันเสาร์คร่าวๆนะคะภาพรวมคนที่เกิดวันเสาร์เป็นคนที่ มีดวงแข็งเป็นคนที่เข้มแข็งอดทนนะคะแต่ใจร้อนนะคะมักจะเป็นคนที่ทะเยอทะยานสูงนะคะเขาเรียกว่ามักใหญ่ใฝ่สูงนั่นเองชอบชิงดีชิงเด่นนะคะหรือ เอาชนะกับตัวเองมุ่งมั่น ตั้งใจมุ่งมั่นสูงนะคะตั้งใจแล้วก็สูงเพราะงั้นก็ลดลดในเรื่องอารมณ์นิดหนึ่งคนที่เกิดมาเสาร์ส่วนมากก็จะเป็นอยู่ในลักษณะเป็นผู้นำนะคะเป็นหัวหน้างานอย่างนี้หรือใครที่ยังไม่เป็นลักษณะของหน้างานก็เหมือนว่า ชอบนะเสนอข้อเสนอแนะมั่นใจตัวเองสูงนะคะก็เพลาๆแล้วก็มีเทคนิคในการพูดนิดนึงนะคะวันนี้ขอจบการทำนายเท่านี้ขอให้ท่านสุขภาพดีสมบูรณ์อย่าลืมกดติดตามแม่หมอบลดูดวงหรือกดติดตามในชื่อของบงกชรัตน์โฉมสันเทียภาษาไทยที่ช่อง YouTube นะคะซึ่งออกทุกวันนะคะสอบถามอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะคะขอบคุณทุกคนมากค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ